เพราะ สมาร์ทฮาร์ท โกลด์ เชื่อว่าการดูแลลูกแมวที่คุณรักตั้งแต่ก้าวแรกสำคัญที่สุด เราจึงคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมมาอยู่ในอาหารลูกแมว สมาร์ทฮาร์ท โกลด์ ที่เหมาะสำหรับลูกแมวหลังหย่านมอายุ หนึ่งถึงสิบสอง เดือน แม่แมวช่วงตั้งท้อง และแม่แมวช่วงให้นม ส่วนผสมหลักอันดับหนึ่งเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ชนิดเดียว คือปลาทูน่า ช่วยลดความเสี่ยงการแพ้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ชนิดอื่น ไม่มีผลพลอยได้จากสัตว์ปีกป่น ไม่มีส่วนผสมของข้าวโพด และไม่มีส่วนประกอบของสารปรุงแต่งสีและกลิ่นสังเคราะห์ ด้วยส่วนผสมระดับซุปเปอร์พรีเมียมและโปรตีนคุณภาพเยี่ยมที่สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของลูกแมวให้เติบโตแข็งแรง ดี เอช เอ และ อี พี เอ จากปลาทูน่ายังช่วยส่งเสริมพัฒนาการสมอง กรดไขมันโอเมก้า สาม และ หก แร่ธาตุสังกะสีอินทรีย์ และไบโอตินช่วยให้ผิวหนังสุขภาพดีและขนสวยเงางาม วิตามิน อี และซีลีเนียมช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน พรีไบโอติก ฟอส และกอส ดูแลระบบทางเดินอาหาร ระดับแคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินดีที่สมดุล ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง และส่วนผสมที่คัดสรรมาเพื่อช่วยบำรุงสุขภาพ บำรุงสายตา และลดกลิ่นมูล เคล็ดลับการเริ่มต้นให้ลูกแมวทานอาหารเม็ด ในช่วงลูกแมวอายุ หนึ่ง เดือนแรก นำอาหารลูกแมว สมาร์ทฮาร์ท โกลด์ หนึ่งส่วน ผสมน้ำอุ่นหรือน้ำสะอาด สอง ส่วน เพื่อให้ลูกแมวปรับตัวต่อการทานอาหารเม็ด และเมื่อลูกแมวเติบโตอย่างสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ก้าวต่อไปเลือกดูแลอย่างต่อเนื่อง ด้วยอาหารแมว สมาร์ทฮาร์ท โกลด์ สำหรับแมวโต มากกว่าการดูแลเป็นพิเศษ เพื่อให้เขาสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยอาหารแมว สมาร์ทฮาร์ท โกลด์